ปีพ.ศ. 2500 เป็นปีที่ครอบครัวของเราต้องประสบกับปัญหาที่รุนแรงที่สุดอีกครั้งหนึ่ง ปัญหาครั้งนี้เป็นต้นเหตุที่ทำให้พวกเราต้องเผชิญกับชะตากรรมชีวิตที่ร้ายแรงที่สุด ผลกระทบครั้งนี้เปลี่ยนแปลงทุกสิ่งในครอบครัวของเรา จากคนที่กำลังมีความหวังเต็มเปี่ยมที่จะหักเหทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิต ตอนนั้นพวกเรากำลังคิดถึงอนาคตที่หอมหวาน คิดถึงการที่จะไปอยู่จังหวัดเชียงใหม่ พวกเราจินตนาการไปว่า จังหวัดเชียงใหม่มันจะสวยงามขนาดไหนนะ เคยได้ยินคำว่าถิ่นไทยงาม มีคนพูดถึงอากาศของที่นั่นว่าเป็นสวิตเซอร์แลนด์ของเมืองไทย เราจินตนาการกันไปว่า สถานะครอบครัวของเราจะต้องมั่นคงและร่ำรวย ทุกอย่างในจินตนาการมีแต่ความสวยงาม ตอนนั้นผมเองยังเป็นเด็กเล็กๆก็ยังถูกพวกพี่ๆพูดให้ฟังทุกวัน จนรู้สึกว่าเราจะต้องพบกับสิ่งที่สวยงามที่สุด เราไม่เคยคิดกันเลยว่าจะมีเหตุผันผวนอะไรมาเกิดกับครอบครัวของเราได้ ไม่เคยมีการเผื่อใจเผื่อความรู้สึกกับความผิดหวังใดๆทั้งสิ้น แม้แต่เตี่ยในขณะนั้นก็ยังเต็มไปด้วยความหวัง จากคนที่ไม่เคยแสดงอารมณ์และความรู้สึกออกมาให้เห็น แต่เราก็รู้สึกได้ว่า เตี่ยมีความเชื่อมั่นอันเต็มเปี่ยม คนที่เคยทำแต่งานและไม่เคยใช้ชีวิตแบบผ่อนคลายอย่างเตี่ย ที่ผ่านมานั้นเราเห็นแต่ภาพที่เตี่ยจะเคร่งเครียดกับเรื่องการทำงานตลอดเวลา กับลูกๆนั้นแทบจะไม่มีเวลามาเล่นหัวกัน ตอนนี้เตี่ยก็ยังแสดงออกถึงความเปลี่ยนแปลงให้เห็น เราเห็นเตี่ยยิ้มอย่างเบิกบานและมีความสุขเกือบทุกวัน เตี่ยเคยพูดว่า ในบ้านของเรานั้น อาเซ้งเรียนเก่งที่สุด ขณะนั้นผมอายุ6 ขวบ เรียนหนังสืออยู่ชั้นประถมปีที่3เป็นเด็กที่เรียนเก่งที่สุดในโรงเรียน สมัยก่อนทุกวันศุกร์ตอนเย็นก่อนโรงเรียนจะเลิก จะต้องมีการประชุมเด็กเพื่อบอกให้รู้ว่าช่วงระหว่างวันเสาร์วันอาทิตย์ที่หยุดนั้นเด็กๆควรจะทำอะไรบ้าง ต้องทำการบ้านอะไรบ้างที่มาส่งครู แล้วก็มีการสวดมนต์ทุกวันศุกร์ตอนเย็น หลังจากสวดมนต์เสร็จก่อนจะแยกย้ายกันกลับบ้าน ผมมักจะถูกอุ้มขึ้นโต๊ะประชุมเพื่อให้เด็กทั้งโรงเรียนได้ดูเป็นตัวอย่าง ครูใหญ่จะประกาศทุกเย็นวันศุกร์ว่า นี่คือเด็กที่เรียนดีที่สุด เรียนเก่งที่สุด และตัวเล็กที่สุดในโรงเรียน ขอให้ทุกคนดูเอาไว้เป็นตัวอย่าง เมื่อพี่ชายกับพี่สาวกลับจากโรงเรียนก็จะนำเรื่องนี้มาเล่าให้ทั้งเตี่ยและแม่ฟัง เตี่ยยิ้มอย่างมีความสุขและตั้งความหวังไว้กับตัวผมค่อนข้างสูงมาก เตี่ยมักจะบอกว่า ต้องส่งให้อาเซ้งเป็นพักสือให้ได้ คำว่าพักสือเป็นภาษาแต้จิ๋วที่มีความหมายว่าด็อกเตอร์นั่นเอง ทุกอย่างที่ครอบครัวของเรากำลังคิดว่า มันจะต้องเป็นอย่างที่เรามุ่งหวังกัน แล้วจู่ๆก็เกิดเหตุการณ์ที่เลวร้ายแบบสุดๆมาทำลายทุกอย่างของเราไปอย่างชนิดที่ไม่มีใครคาดคิดเลย ปีพ.ศ. 2500 ฝนตกหนักมาก ติดต่อกันหลายวันหลายคืน น้ำท่วมบ่าลงมาจนกลายเป็นว่าทั่วทั้งกรุงเทพนั้นจะเดินทางไปไหนต้องใช้เรือพายเท่านั้น ในขณะที่เรายังเป็นเด็กไม่รู้ความกัน ผมเองก็ยังตัวเล็กๆยังไปเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานกับเพื่อนๆบนท้องถนน ไปวิ่งไล่จับปลากันเป็นที่สนุกสนาน แต่ในขณะเดียวกันนั้นเตี่ยก็ต้องรีบเร่งแข่งกับสายฝนและแข่งกับเวลาด้วยการสร้างคันบ่อให้สูงขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำท่วม เตี่ยระดมคนงานหลายร้อยคนมาช่วยกันขนดินสร้างคันดินรอบบ่อแต่ไม่ว่าจะเร่งมือขนาดไหนจะระดมคนจำนวนเท่าไหร่ ก็ไม่ได้ช่วยทำให้สถานการณ์นั้นดีขึ้นเลย สุดท้ายบ่อปลาทุกบ่อของเราก็รวมกันเป็นเหมือนทะเลสาบ มองไปทางไหนก็มีแต่น้ำ ยุคนั้นเรายังไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยเหมือนกับยุคนี้ ยังไม่มีรถแบ็คโฮที่สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว ถ้าในขณะนั้นเรามีรถแบ็คโฮเหมือนอย่างทุกวันนี้ ชะตาชีวิตของพวกเราก็คงไม่เป็นแบบนี้ การใช้แรงงานคนอย่างเดียวนั้น ไม่มีทางที่จะสู้กับภัยธรรมชาติได้เลย ผลสุดท้าย คนที่นั่งทุกข์ที่สุดก็คือเตี่ย ผู้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อไม่ให้น้ำท่วมบ่อปลาของเรา เพราะน้ำท่วมคราวนั้นเท่ากับทำลายอนาคตทำลายความหวังของชีวิตไปจนหมดสิ้น ตอนนั้นเราเองก็ยังเล็กเกินไป ยังไม่สามารถรับรู้ความรู้สึกของเตี่ยว่าเตี่ยคิดอะไรอยู่ แต่พอมาถึงวันนี้ ผมรู้แล้วว่า ตอนนั้นเตี่ยคิดอะไร แน่นอนว่าเตี่ยคงจะคิดถึงเรื่องของโชคชะตา เพราะทุกครั้งที่เราใกล้เคียงกับความสำเร็จ แต่แล้วเราก็ไม่เคยที่จะไปถึงจุดหมายตรงนั้นได้สักที น้ำท่วมกรุงเทพปี 2500 ความหมายของเลขที่ลงท้ายปี 2500 ก็คือ 00 มันทำให้ครอบครัวของเราสิ้นศูนย์ทุกอย่าง ไม่เหลืออะไรเลย ความฝันที่ว่าเรากำลังจะเป็นมหาเศรษฐี จินตนาการที่ว่าพวกเราจะได้ไปอยู่เชียงใหม่เพื่อไปสร้างความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่า ความหวังที่เราจะเป็นเจ้าของฟาร์มเพาะพันธุ์ปลาจีนในเมืองไทย และที่สำคัญที่สุด เป็นความฝันของเตี่ยที่อยากให้เด็กชายอุ้ยเซ็งได้เรียนหนังสือจนเป็นด็อกเตอร์ ทุกอย่างล่องลอยไปพร้อมกับสายน้ำในครั้งนั้น หลังจากเหตุการณ์ผ่านไป เตี่ยได้ไปตรวจสอบสาเหตุว่า ทำไมระดับน้ำจึงท่วมเร็วขนาดนั้น ก็ทราบว่าที่บริเวณใกล้กับโรงพยาบาลจุฬา ตรงนั้นเป็นคลองแล้วก็มีเขื่อนกั้นน้ำคลอง ความที่ภาครัฐกลัวว่าน้ำจะท่วมเข้าถึงโรงพยาบาลจุฬาจึงได้ปิดประตูน้ำบริเวณนั้นเพื่อกันไม่ให้น้ำไหลบ่าเข้าไปที่ตัวโรงพยาบาล ความโชคร้ายจึงมาตกอยู่ที่ครอบครัวของเรา ที่มันแย่กว่านั้นก็คือ ผมเชื่อว่าในขณะนั้นเตี่ยก็ยังคงพอมีความหวังหลงเหลืออยู่บ้าง ว่าปลาที่อยู่ในบ่อนั้นคงไม่ถึงกับหนีไปหมดแต่เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด หลังจากที่น้ำเริ่มลดลง สิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะเกิด เป็นความโชคร้ายซ้ำซ้อนก็เกิดขึ้นอีก น้ำที่ท่วมนานทำให้ต้นหญ้าเน่าเสีย เมื่อน้ำลด น้ำเน่าเหล่านั้นก็ไหลลงไปรวมในบ่อเป็นชนวนเหตุให้ปลาซึ่งอยู่กับความสะอาดมาตลอดจนไม่มีภูมิคุ้มกัน กลายเป็นว่า วันหนึ่งวันหนึ่งปลาที่เหลือก็ลอยแพขึ้นมาตายจนเต็มบ่อไปหมด ในแต่ละวันแม่ต้องใช้สวิงตักปลาขึ้นมาแล้วก็เอาไปขุดหลุมฝังไม่รู้ว่าวันละกี่เข่ง สรุปก็คือ ไม่เหลือปลาไว้ให้เราเลยจึงถือเป็นการล้มละลายอย่างสิ้นเชิง ยัง ความเคราะห์ร้ายไม่ได้หยุดอยู่แค่การสูญเสียปลาในบ่อ แต่เรายังมีหนี้สินอีกมากมายที่เตี่ยไปค้างค่าอาหารปลากับค่าอุปกรณ์ต่างๆที่เอามาใช้ในขณะที่เลี้ยงปลาเป็นหนี้สินก้อนโตมาก